วันนี้นะคะเราอยู่ที่กลางทุ่งนาริมดอยค่ะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยจะพามากินหมูกระทะกลางทุ่งค่ะ นี่ วันนี้นะคะ น้ำอ้อยก็ได้ซื้อผงหม่าล่ามาด้วยเนาะเพราะว่าอยากจะลองกินหม่าล่าแล้วก็จิ้มจิ้มเป็นแบบหมูกระทะ นี่
เฮ้ยมีจุด้วยเว้ย
ใช่มีจุด้วยวันนี้เราซอยจุ
นี่น้ำจิ้มอะไร
อันนี้น้ำจิ้มจุ เดี๋ยวชิมจุก่อน
อืม
นี่ จุตับสดๆจ้า
ตับสดตดสับ
จุตับสดๆอืม
แซ่บบ่
หวานละมุน อร่อยมาก ตับสด
แล้ววันนี้เราทำอะไรกินกันเนี่ย
นี่ตามมาดูเลย วันนี้นะคะ น้ำอ้อยทำหมูกระทะกินกลางทุ่ง
นี่ครับ
นี่อยู่ข้างบ่อปลา
วันนี้เฮียสิงห์มากินหมูกระทะด้วยกันกลางทุ่งครับ นี่
อืม
หายไปไหนอีกหนึ่งทีทีไปไหนละวันนี้วันหยุดวันติดเนาะหยุดวันอาทิตย์ครับอุ้ยหมูกระทะกลางทุ่งบรรยากาศอืม
บรรยากาศดีมาก
อืม
โอ้โหนี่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 ร้อน
หมูกระทะเตาถ่าน
อืม
ก็ทำเศรษฐี
เตามหาเศรษฐี
เตามหาเศรษฐีนี่ครับหมูกระทะอืม
บรรยากาศดีมากตอนเย็น
หมอสิงห์ได้บรรยากาศเนาะสิงห์เนาะ
อืมบรรยากาศข้าวเหลือง
อืม
อืม
ตอนนี้ข้าวเริ่มเหลืองแล้วนี่ครับ
เห็ดเข็มทอง
อืม
อุ้ย
แหมสักกี่เดือนนี่สิ่งได้เกี่ยวนี่เข้าข้างนี่เข้าข้างข้างนี่แหมเหมือนแล้วเนาะแถวเดือนน่าจะเกี่ยวกันนี่เพราะว่าแล้วเนาะนี่ครับ ทุ่งรวงทอง อืมทางโน้นครับเจ้าของเขามาดูนา อันนั้นเขาสุมไฟ สุมไฟไล่ยุงให้วัวนะครับ
นี่ มาทั้งสองน้ำจิ้มเลย
แซ่บไหมโอ้ยสองน้ำจิ้มเลยเหรอ
นี่
น้ำจิ้มอะไรบ้าง
หมาล่าพริกหมาล่า
พริกมาล่า
คลุกพริกหมาล่าก่อน
อืม
นี่ แล้วเอามาจิ้มตัวนี้นะ
อันนี้เป็นพันท้ายเนาะ พันท้ายผสมมาล่า
อืมสุดยอดอืมดูควันดิ
อร่อย
ร้อนอ่ะ โอ้โห
โอ้ยควันออกกลุ่นเลย
โอ้
ลวกปากแน่นอนครับช็อตนี้
เป่าไง
อ๋อ มันจะจะทันเย็นนะ
อืม คลุกพริกหม่าล่าด้วยอร่อยมาก
นี่ครับเป็นบรรยากาศยามเย็น นี่ กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะกลางทุ่ง
กันวันหยุดที่กลางทุ่งนะครับ
จิ้มเหรอพริกหม่าล่าโหดล้ำเลยนะ
กินจิ้มเหรอพี่มาลา
นี่คลุกพริกหม่าล่าคุยกับน้ำจิ้มพันท้ายนรสิงห์อืม
อร่อย
อร่อยมาก
แซ่บหลาย นี่ครับหม้อหมูกระทะเดือดปุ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 ด
อืมอืมปลาหมึกโอ้ร้อน ดูควันแล้วดูสุดยอด อืมอ่า
บรรยากาศได้เลยเนาะ
บรรยากาศสุดยอด
ลำแรง
เย็น
มีลมแล้วเนี่ยห้อน
อืม
เข้าเริ่มเหลืองละอร่อยไหม
สุดยอดเลย
อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวเรา นี่ครับล้อมวงกินหมูกระทะกัน ยามเย็น ยามค่ำนี่
โอ้มากนี่ค่ะ เผ็ดเผ็ดร้อนๆ แบบนี้เนาะ ต้องกินกับเป๊ปซี่ นี่ หมูกระทะต้องกินคู่กับน้ำอัดลม นี่ ดื่มเป๊ปซี่อ่าอืมกินหมูกระทะเผ็ดๆกินกับเป๊ปซี่อร่อยมากเลย เอาละค่ะ น้ำอ้อยก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย